สามเณรรับเถระบัญชาว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญดีละ แล้วก็เข้าจตุตถฌานมีอภิญญาเป็นบาทออกจากฌานแล้วอธิษฐานมีจิตตั้งมั่นโฆษณาเวลาฟังธรรมให้ได้ยินทั่วเกาะตัมพะปณิทวีปตลอด3 ครั้งแล้ว พระราชาทรงสดับเสียงนั้นแล้วจึงส่งข่าว ไปยังสำนักของพระเถระทั้งหลายว่ามีอุปัทวะอะไรอะไรหรือท่านผู้เจริญพระเถระทูลว่าอาตมาภาพทั้งหลายไม่มีอุปัทวะอะไร อาตมาภาพทั้งหลายได้ให้สามเณรโฆษณาเวลาฟังธรรมอาตมาภาพทั้งหลายมีความประสงค์จะแสดงพระพุทธพจน์ ก็แลเหล่าภุมมเทวดาได้ฟังเสียงของสามเณรนั้นแล้วก็ได้ประกาศเสียงให้บรรลือลั่นแล้วเสียงได้กระชอนขึ้นไปจนถึงพรหมโลกด้วยอุบายนั่นเพราะเสียงนั้นได้มีเทวดามาสันนิบาตกันอย่างมากมายพระเถระ เห็นเทวดามาสันนิบาตกันอย่างมากมายจึงแสดงสมจิตสูตรในเวลาจบกถาเหล่าเทวดาประมาณอสงไขยหนึ่งได้บรรลุธรรมแล้ว นาคและสุบรรณมากมายก็ได้ตั้งอยู่ในสรณคมแล้ว ก็เมื่อพระสารีบุตรเถระแสดงพระสูตรนี้อยู่การสันนิบาตของเหล่าทวยเทพได้มีแล้วเช่นใด การ สันนิบาตแห่งเทวดาเช่นนั้นก็ได้เกิดแล้วแม้เมื่อพระมหินทเถระแสดงพระสูตรนี้ ครั้งนั้นโดยล่วงไปแห่งราตรีนั้นพระราชาก็ทรงส่งรถไปเพื่อพระเถระทั้งหลาย นายสารถีพักรถไว้ณที่ข้างหนึ่งแล้วเรียนบอกแก่พระเถระทั้งหลายว่ารถมาแล้วขอรับ โปรดขึ้นรถเถิดพวกเราจะไปกันพระเถระทั้งหลายทูลพูดว่า พวกเราจะไม่ขึ้นรถพวกท่านจงไปเถิดพวกเราจะไปภายหลังดังนี้แล้วได้เหาะขึ้นไปสู่เวหาส แล้วไปลงณปฐมเจดีย์ในทิศ บูรพาแห่งเมืองอนุราธบุรี จึงอยู่ พระเจดีย์นั้นชาวโลกเรียกว่าพระปฐมเจดีย์เพราะเป็นเจดีย์ที่ประชาชนสร้างไว้ในสถานที่พระเถระทั้งหลายลงครั้งแรกนั่นแล ฝ่ายพระราชาครั้นส่งนายสารถีไปแล้วจึงทรงบังคับพวกอมาตย์ว่าขอให้พากันตกแต่งมณฑปภายในพระราชนิเวศเถิดในทันใดนั้นเองอมาตย์ทั้งปวงก็ยินดีร่าเริงตกแต่งมณฑปเป็นที่น่าเลื่อมใสยิ่งนัก